มวยไทยรายการใหญ่ SAT Samui Super Fight Supported by NSDF ศึกรวมพลคน Samui ดำเนินการจัดการแข่งขันณสนามมวยเพชรบัญชาหาดเฉวงเกาะ Samui จังหวัดสุราษฎร์ธานี ภายใต้การสนับสนุนของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย จากจำนวนทั้งสิ้น 16 สัปดาห์ ผ่านมาแล้วครึ่งทาง ได้รับเกียรติจากนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เดินทางมาร่วมรับชมการแข่งขันถึงขอบเวที ถือเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการกีฬาเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจตามนโยบายของรัฐบาล
เราใช้คำว่า sport tourism ซึ่งเป็นการบูรณาการระหว่างการกีฬาและการท่องเที่ยว ภายใต้การกำกับของผมเองนะฮะคือกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ผมคิดว่าเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยผมถือว่าเราประสบความสำเร็จละ โดยเฉพาะเรื่องของมวยไทยซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์มวยไทยเป็นสัญลักษณ์ศิลปะการป้องกันตัวของคนไทยเราทั้งชาตินะครับ สามารถนำไปใช้สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับคนไทยเรา
การยกมวยไทยระดับชาติ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาชกกันบนเกาะ Samui เป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นความคึกคักของธุรกิจการค้าบนเกาะสวรรค์กลางอ่าวไทย นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้ความสนใจเข้ามาร่วมรับชมแน่นเต็มสนามทุกไฟต์ในคืนวันเสาร์ ซึ่งมีการแพร่ภาพไปทั่วประเทศ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาที่สปอร์ต 7 สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวย การกีฬาแห่งประเทศไทย ยังได้ใช้รายการนี้เป็นต้นแบบในการเปิดเผยผลการตัดสิน เพื่อสร้างมวยไทยที่ขาวสะอาด เป็นเกมกีฬา เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่ทั่วโลกหลงไหล นำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวไทยทุกคน
ก่อนหน้าปีใหม่เราโชว์คะแนนเพียง 3 ยก ซึ่งก็ให้ไปลุ้นในยก 4 ยก 5 แต่วันนี้มีการปรับปรุงของการกีฬาแห่งประเทศไทย โชว์คะแนนครบทุกยกเป็นการแสดงถึงเจตนารมณ์ความโปร่งใสของคณะกรรมการในการตัดสิน ผมคิดว่านี่คือความยุติธรรม นี่คือการปรับปรุงและก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น ถ้ามีโอกาสดีๆอย่างนี้ มีรายการมวยที่ดีๆอย่างนี้ ก็อยากจะให้กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินี้ช่วยสนับสนุน ซึ่งเราจะเห็นในวันนี้เฉพาะที่ Samui นะครับ ผู้ชมเกินกว่า 90% เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ